ทุกๆเดือน กุมภามีนา บางครั้งก็เลื้อยไปจนถึงเดือนเมษา เราก็จะเจอปัญหาเรื่องหมอกควัน10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอกควันเริ่มเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก่อนหน้านั้น เรา ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เราไม่รู้จักคำว่า PM 2.5 แต่10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีคนพูดถึงคำว่า PM 2.5 เราต้องไปรู้มันต้องไปค้นคว้าว่ามันหมายถึงอะไร แต่วันนี้ทุกคนรู้จักมันดีมาก เพราะช่วงนี้คือช่วงที่คนจะต้องเป็นโรคปอดมากขึ้นเป็นมะเร็งปอดเป็นนั่นเป็นนี่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องที่น่า เศร้า ที่ เราเคยอยู่ในบรรยากาศที่ดีที่สุดแต่วันนี้ มันกลับ เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่อยู่ลำบากมาก เชียงใหม่เคยเป็นเมืองที่สวยงาม เป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองหนาวเป็นเมืองที่สวย แต่วันนี้ เชียงใหม่ เหมือนหมอกคลุมแต่เป็นหมอกที่เหม็นและก็แสบจมูกมาก และ ช่วงหลังมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่เชียงใหม่มันเกิดขึ้นที่กรุงเทพด้วยที่เมืองอื่นๆที่จังหวัดอื่นๆด้วย นี่คือ ปัญหาใหญ่มาก ควันมาจากไหน PM 2.5 มาจากไหน หลักๆแล้วที่ฟังดูก็คือมันมาจากการเผา จากรถยนต์ การเผาอันดับหนึ่ง ช่วงฤดูนี้เป็นฤดูแห่งการเผา ซึ่ง การเผาป่า ก็จะถูกตำหนิว่าเป็น สาเหตุแรก คนส่วนมากก็จะตำหนิชาวบ้านว่าชาวบ้านเผาป่า แต่การเผาป่ามันมีมาเป็นร้อยๆปี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย การเผาป่ามันไม่ได้ไหม้ไปเยอะมันไหม้เฉพาะพื้นที่รอบนอกแต่พอเข้าป่าทึบจริงๆมันจะหยุด เพราะในป่าทึบแสงแดดไม่เคยถึงพื้น ความชื้นในดินในใบไม้ยังหนาอยู่ไฟก็จะดับไปเอง แต่ช่วงหลังมามีการตัดไม้ทำลายป่า โดยผิดกฎหมายตัดต้นไม้ใหญ่ออกมาขายหมด การเผาป่าก็เลยลามไปมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ทำไมชาวบ้านต้องเผาป่า เพราะชาวบ้านจำนวนมากต้องอาศัยป่าเพราะว่าป่าคือซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านมาเป็นเวลาหลายร้อยปีมาก ใครอยากได้อะไรก็เข้าป่า อยากได้อาหารอยากได้ผักอยากได้เนื้อสัตว์อยากได้ไม้ได้บ้านได้ฟืนได้สมุนไพรเข้าป่าหมด พอหมดหน้าฝนปุ๊บ หญ้ามันขึ้นสูง หนามเยอะ เข้าลำบาก ก็เลยต้องเผา เพื่อให้เข้าไปเอาของป่าได้แต่การเผาสมัยก่อนก็เฉพาะรอบชายป่า เพราะไฟไม่เข้าไปลึกพอเข้าไปลึกแล้วมันก็ไม่มีหนามไม่มีหญ้าแล้วต้นไม้มันทึบ เขาก็ไปหาอะไรได้ดังนั้นสมัยก่อนจึงไม่ได้มีไฟป่าที่ใหญ่ที่ควบคุมไม่ได้เหมือนปัจจุบัน แต่ว่าวันนี้ป่าเราไม่มีสภาพป่า เก่าแก่แบบนั้นอีกแล้วไฟจึงลามไหม้ไปทุกที่ได้ อันนี้คือสาเหตุหนึ่ง ซึ่งมันยากมากที่จะให้ชาวบ้านเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนความคิด เพราะชาวบ้านจำนวนมากยังยากจนยังต้องพึ่งป่าอยู่เขาก็เลยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ฉะนั้น ถ้าจะแก้ปัญหาการเผาป่าเนี่ย ก็ต้องสร้างอาชีพใหม่ให้ชาวบ้าน หาทางให้เขามีอาชีพใหม่ขึ้นมาเขาจะได้ไม่ เข้าไปหาของป่า เขาจะไม่เข้าป่าบ่อยขึ้น อันนี้คือทางหนึ่งแต่ว่าการเผาป่าในปัจจุบันเนี่ย มันมีด้านเสียเยอะมาก มันสร้างปัญหาสร้างหมอกควันสร้าง ปัญหาสุขภาพสร้างปัญหาทางเศรษฐกิจและก็ทำลายหน้าดินเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันข้อดีของการเผาป่าก็คือมันทำให้ป่ารอดได้ ทำให้ต้นไม้ใหญ่รอดได้ เพราะว่าการเผาทุกปีเนี่ยใบไม้ร่วงลงมันไม่ได้หนา ไฟลามเลียมาเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ร้อนแรงพอที่จะฆ่าต้นไม้ได้ต้นไม้เท่าแขนนี่ไม่ตายครับ เนี่ยรอบๆบ้านผมเนี่ย หลังๆที่เห็นภูเขาคืออุทยานแห่งชาติศรีลานาพวกเราเห็นไฟป่าทุกปี เราเห็นไฟป่าเนี่ยมันไม่ได้สร้างควันมากมายไม่ได้เผามากมายเพราะมันเผาทุกปี เพราะว่าหญ้ามันไม่เยอะใบไม้ก็ไม่เยอะมันเผาปุ๊บมันก็จบ ต้นไม้ก็แตกใบขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นแต่ถ้าไม่เผาเลยเนี่ยสังเกตดูว่าถ้าปีไหนไม่มีการเผา2 ปีติดต่อกันปุ๊บปีต่อไปใบไม้หนาขึ้นไฟจะแรงขึ้นต้นไม้ขนาดนี้ก็จะเริ่มตาย ฉะนั้นถ้าเราออกกฎหมายหรือเราป้องกันไม่ให้มีการเผาป่าเลยเนี่ย ใบไม้จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราควบคุมไฟไม่ได้ หรือเกิดอุบัติเหตุไฟป่าเกิดขึ้นเราจะจัดการ ควบคุมไฟไม่ได้เลยไฟมันจะแรงมากและต้นไม้ทุกต้นจะตายเป็นสีดำเหมือนในต่างประเทศ ในอเมริกาในยุโรปในออสเตรเลีย เขาห้ามอย่างเข้มงวดมาก คนที่เข้าไปค้างแรมในป่ายังไม่ให้จุดไฟเลยยังไม่ให้ก่อไฟต้องใช้เตาแก๊สเท่านั้น หลายปี10 กว่าปี20 ปีไม่เคย มีการเผาป่าเลยแต่พอเกิดไฟขึ้นโดยอุบัติเหตุปั๊บเนี่ย เขาควบคุมไม่ได้เลยและต้นไม้ทุกต้นไม่ว่าใหญ่หรือเล็กตายหมดเลยตายเกลี้ยงต้องนับหนึ่งใหม่ นี่คือด้านดีข้อดีข้อหนึ่งของการเผาป่าทุกปี ฉะนั้น จาก การอยู่ใกล้ป่าของพวกเราเราเห็นว่าการเผาป่า คือสาเหตุหนึ่งของหมอกควัน แต่ว่ามันไม่ใช่สาเหตุหลัก สาเหตุหลักในวันนี้ก็คือการ เผาข้าวโพดครับ การปลูกข้าวโพด ข้าวโพดกับอ้อย คือสาเหตุหลัก ข้าวโพดมันไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทยวันนี้มันมีในพม่าในจีนในลาวในหลายๆที่เพราะทุกที่ถูก คนไทยไปส่งเสริมให้ปลูกข้าวโพดเต็มไปหมดเลย แล้วก็ขนข้าวโพดเข้ามาในบ้านเราแล้วก็มาทำอาหารสัตว์ เลี้ยงสัตว์ ดังนั้น เวลาปลูกข้าวโพดเนี่ย ราคาข้าวโพดมันถูกมากกิโลหนึ่ง4 บาท 5 บาทเท่านั้นเอง ทำงานแทบตายได้แค่เนี้ยทำยังไงคนปลูกข้าวโพดจึงจะอยู่รอดวิธีที่จะอยู่รอดคือการลดต้นทุน วิธีลดต้นทุนที่ง่ายที่สุดก็คือการเผาครับ เพราะเวลาเก็บข้าวโพดเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้นข้าวโพดมันแห้ง ถ้าจะเอารถไปไถรถก็ไม่อยากไถถึงไถก็จะต้องจ่ายแพง ถ้าจะเอารถมาสับมันก็ต้องจ่ายแพงนั่นคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้เขาอยู่รอดก็คือการเผา เพราะมันง่ายก็แค่บุหรี่สูบเสร็จปุ๊บโยนใส่ปั๊บมันก็พึบเลยจบ ไม่ต้องจ่ายค่ารถไถไม่ต้องจ่ายค่าอะไร นี่คือการลดต้นทุนของเกษตรกรเพื่อความอยู่รอด ฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ยาฆ่าหญ้า เวลา มีหญ้าฝนตกลงมาหญ้าขึ้นเขาก็ ฉีดยาฆ่าหญ้ามันถูกมาก ฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บหญ้าแห้งจุดไฟเผา นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ชาวบ้านทำ ดังนั้น สาเหตุหลักๆมันมาจากข้าวโพดเป็นอันดับแรก อันดับที่สองก็คืออ้อย อ้อยเนี่ย เรา ตัดอ้อยในช่วงฤดูเดียวกันเลย ชาวบ้านที่ปลูกอ้อยก็ต้องขายอ้อยในราคาที่ถูกมาก การที่จะไปเอาเครื่องจักรมาตัดอ้อยก็ทำให้เขาแทบจะไม่เหลือเงินเลยหลังจากขายอ้อยเพราะว่าค่าเครื่องจักรมันแพงค่าตัดมันแพง วิธีง่ายที่สุดก็คือจุดไฟเผาเพราะว่าต้นอ้อยมันมีใบเยอะเวลาไปตัดอ้อยนี่ใบมันบาดมือมันเกะกะมันตัดลำบากเสียเวลาในการเลาะออกแต่พอจุดไฟเผาปุ๊บ ใบมันหายไปหมดเลยเหลือแต่ต้นอ้อยดำๆตัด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 แล้วก็ขึ้นรถ ส่ง นี่คือการลดต้นทุนที่ทำให้คนปลูกอ้อยอยู่ได้ ฉะนั้น ปัญหาหลักๆอันดับต้นๆก็คือมาจาก ข้าวโพดอ้อยรองลงมาก็คือการเผาป่า และปัญหา หมอกควันที่ยั่งยืนยาวนานที่สุดคือ มาจากเมืองครับ มาจากรถ คนเมืองเนี่ย ขยับปุ๊บก็ต้องขับรถ ต้องขึ้นรถทุกครั้งที่ขึ้นรถก็จะปล่อยควันออกมา และทุกวันนี้คนก็จะชอบ สั่ง อาหารสั่ง Delivery ทุกครั้งที่กินเราก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์มาส่ง นั่นก็เริ่มสร้างหมอกควันแล้ว และทุกคำที่กินก็ต้องมีแพคเกจจิ้ง ก็ต้องมีโฟมมีกล่องมีพลาสติกมีอะไรต่างๆ คนในเมืองกินอะไรปุ๊บก็ต้องสร้างขยะปั๊บเลย ฉะนั้นสิ่งที่คนเมืองทำก็คือการสร้าง PM 2.5 โดยไม่รู้ตัว แต่คนเมืองก็จะรู้สึกว่าตัวเองดี ตัวเองไม่ได้มีปัญหาแต่ชาวบ้านคือปัญหาชาวบ้านคือ คนเผา คือปัญหาหลัก ฉะนั้น เราก็เลยเกิดการ ตำหนิการใส่ร้ายกันมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้ว คนเมืองกับคนบ้านนอกเนี่ย มีส่วนในการสร้าง PM 2.5 เท่ากัน สาเหตุ ต้นๆหลักๆของมันเลยเนี่ยมาจากการที่เรากินไก่กินหมูและกินไข่ กินเนื้อ จากฟาร์ม หรือปลาจากฟาร์มมากเกินไป นั่นเอง นี่คือวิถีชีวิตที่ผิดปกติมาก ทำไมเราต้องกินหมูกินไก่กินไข่ ทุกมื้อวันละ3 มื้อตลอดชีวิต การกินของเราไม่หลากหลายนี่แหละที่ทำให้เกษตรกรต้องไปปลูกข้าวโพด ปลูกเป็นบริเวณกว้างปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอต้องไปถางป่าแล้วก็เผาป่าแล้วก็ปลูกข้าวโพดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนป่าลดลงจนแทบจะไม่เหลือป่าแล้วในวันนี้ เพราะอะไรเพราะพวกเราทุกคนต้องการไก่ราคาถูกไข่ราคาถูกหมูราคาถูก ฉะนั้นราคาถูกเนี่ยมันเป็นราคาที่ไม่จริง ทุกอย่างมีต้นทุนที่แท้จริง ไข่แต่ละฟองมีราคาจริงๆมากกว่า10 บาทต่อฟอง ไก่แต่ละชิ้นเนี่ยราคาจริงๆมันนี่2 เท่า 3 เท่าของราคาที่เรากิน แต่เราผลักราคาที่แท้จริงไปไว้บนบ่าของเกษตรกร เกษตรกรทำงานหนักแทบตายเพื่อปลูกข้าวโพดแต่ต้องขายข้าวโพดกิโลละ4 บาท 5 บาท เนี่ย เขาคือคนที่รับต้นทุนที่แท้จริง ฉะนั้นการดิ้นรนเพื่ออยู่รอดของพวกเขาก็คือการลดต้นทุน นั่นก็คือการเผานั่นเอง ฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาหมอกควันในวันนี้ ผมคิดว่ารัฐบาลแก้ไม่ได้ เพราะรัฐบาลกับภาคธุรกิจ ธุรกิจอาหารกับรัฐบาลมันเป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นเขาจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันกระทบต่อธุรกิจของเขา ปัญหาหมอกควันในวันนี้จะถูกแก้ได้ก็ต่อเมื่อคนแต่ละคนอย่างพวกเรานี่แหละ กลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้อย่างไร เราจะลดการกินไข่ ลดการกินไข่เจียวได้ไหม ลดการกินไก่ กินหมู กินเนื้อ และก็ลดการกินปลาฟาร์มจากฟาร์มได้ไหม ถ้าเราลดลงได้เท่าไหร่ หมอกควันก็จะลดลงได้เท่านั้น เพราะ เราลดกินพวกนี้ลง ฟาร์มก็จะเลี้ยงสัตว์พวกนี้น้อยลง และเขาก็จะต้องการข้าวโพดน้อยลง พอเราต้องการข้าวโพดน้อยลง ชาวบ้านก็จะเลิกปลูกข้าวโพด เขาก็จะหันไปปลูกถั่ว ไปปลูกงา ไปปลูกผัก ปลูกนั่น ปลูกนี่ มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องเผาอีกแล้ว ฉะนั้นวันนี้เป็นเวลาที่ เราไม่จำเป็นต้องรอ ให้อัศวินม้าขาวมาแก้ปัญหา เราไม่ต้องหวังให้รัฐบาลมาแก้ เพราะเขาแก้ไม่ได้ แต่เราทำได้ ถ้าพวกเราแต่ละคน เริ่มกลับมา ลดการกิน เนื้อ ลดการกินไข่ไก่หมูเนื้อและปลาจากฟาร์มลง มาฝึกกินอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น มันมีผักมีปลาแม่น้ำมีปลาทะเล มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายมากบนโลกใบนี้ เราต้องกินเยอะๆกินหลายๆอย่าง และแต่ละอย่างมันจะได้เติบโตอย่าง หลากหลายอยู่ร่วมกันพึ่งพาซึ่งกันและกัน สุขภาพเราจะดีขึ้น และในขณะเดียวกันเราจะต้อง ส่งเสริมให้คนเมืองเนี่ยลดการสั่ง Delivery มากขึ้น ลดการช้อปปิ้งมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่เราช้อปปิ้งเรา สั่ง Delivery เนี่ยมันจะต้องมี packaging เสมอ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มีคนขับรถมาส่งเสมอ นั่นก็คือการสร้าง PM 2.5 ทั้งหมดเลย ฉะนั้นปัญหา PM 2.5 เป็นปัญหาของพวกเราทุกๆคนในวันนี้ รัฐบาลก็ต้องแก้ก็ต้องทำอะไรเขาก็ต้องทำในหน้าที่ของเขาแต่ละว่าเราไม่ควรจะไปหวังมากตรงนั้น เพราะมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนในระหว่างบริษัท ที่ทำธุรกิจอาหารกับรัฐบาลเขายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดถึงการแก้ของเราเอง ฉะนั้นปัญหา PM 2.5 วันนี้ มันต้องเริ่มที่เราแต่ละคน ไม่ใช่รอให้ นโยบายมาเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมคิดว่านโยบายเนี่ย การเปลี่ยนแปลงโดยเชิงนโยบายเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากทีเดียวแต่ง่ายที่สุดคือเปลี่ยนที่ตัวเราเดี๋ยวนี้และวันนี้ ลดการสั่งแกร็บลงทำอาหารกินเองมากขึ้นลดการช้อปปิ้งที่มีแพคเกจจิ้งหลายๆอย่างแล้วก็เริ่มกินอะไรที่หลากหลายมากขึ้น แล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ